บทที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า พระอาทิตย์ตกได้ทุกที่ ปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่อาณาจักรเก้าฉี ลีลาทะยานทะยาน ทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นว่าพวกเขาติดอยู่มาหลายปีแล้ว และอาณาจักรที่ซบเซาก็เพิ่มขึ้นไปอีกระดับ พิพิธภัณฑ์เทียนเมนวันเดอร์ทั้งหมดเงียบสงบ หลังจากเวลานาน ทันใดนั้นก็เกิดความโกลาหลทั้งห้องโถงก็หน้าซีดด้วยความตกใจ มองดูผู้คนรอบตัวเขาอย่างไม่เชื่อ พวกเขาดีขึ้นจริง แม้แต่หลานชายคนโตเทียนฟางซึ่งมีชื่อว่าจุนดวงตาของเขาเบิกกว้างและรู้สึกว่าไม่จริงอย่างยิ่ง ไม่ระคายเคืองอีกต่อไป จ้องมองตรงไปที่รูปปั้นหินทั้งสามที่อยู่ข้างหน้าเขา ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความตกใจ เป็นไปไม่ได้ เกินจินตนาการ เป็นไปได้อย่างไรที่จะมีสิ่งนั้นในโลกนี้ เขาบังเอิญนึกถึงไทที่เฮาที่ตายไปแล้วเหตุการณ์การกลับชาติมาเกิดและการฟื้นคืนชีพ จนถึงตอนนี้พารากอนคิงทั้งหมดในเจียงนันยังคงมีความทรงจำที่สดใหม่และรู้สึกตกใจอย่างมากพวกเขาไม่รู้ว่าสิ่งนี้จริงหรือเท็จ แต่มีสิ่งหนึ่ง พวกเขามั่นใจมาก ใช้เวลาเพียงไม่กี่ปีว่าที่ไทที่เฮาจะไปถึงความสูงที่ผ่านไม่ได้ในโลก ด้วยเม็ดยาเขาสามารถสร้างอาณาจักรอมตะดินโรงไฟฟ้าที่ไม่มีโลก แต่นั่นคือหลังจากทั้งหมดเม็ดยา ยังมีร่องรอยให้ติดตาม แน่นอนว่าตอนนี้คืออะไร เพียงสามรูปปั้นหินหากพวกเขาสามารถฝ่าฝืนกฎที่ไม่เปลี่ยนแปลงและปรับปรุงอาณาจักรโดยวางไว้ที่นั่นได้หรือไม่ ทุกคนตกใจ อย่างไรก็ตามในปีที่ผ่านมาราชวงศ์กลุ่มนี้ได้เห็นสิ่งที่น่าเหลือเชื่อมากเกินไปเมื่อเทียบกับบุคคลธรรมดา ในไม่ช้าอารมณ์ของพวกเขาก็สงบลงและมองทั้งสามบนเวทีด้วยความสงสัย ผู้คอนอ รูปปั้นหินที่น่าทึ่งมาก คองเฟง แวงเทงเวและซันเฟงได้มาอย่างไร เมื่อเทียบกับคนอื่นๆ พวกเขากลัวครอบครัวที่อยู่เบื้องหลัง และกลัวว่าคำถามจะทำให้ทั้งสามคนไม่มีความสุข หลานชายคนโตเทียนฟางไม่สนใจเขา รูปปั้นหินทั้งสามนี้ เมื่อดูจากสภาพดินฟ้าอากาศแล้วกลับกลายเป็นว่าไม่ควรวางไว้ในที่มืดและชื้น หรือในพระวิหารหรือพระวิหารเขามักจะรู้สึกว่าเขาเคยเห็นมันที่ไหนสักแห่ง แต่เขาจำไม่ได้มาระยะหนึ่งแล้ว พวกเจ้าสามคนเจ้าไปเอารูปปั้นหินทั้งสามนี้มาจากไหน เสียงของฉางซุนเทียนฟางแสดงคำถามเล็กน้อย ทุกคนที่อยู่ที่นี่เป็นชายชราที่มีชีวิตอยู่อย่างน้อยร้อยปีคองซิงทั้งสามเป็นเพียงทายาทสายตรงธรรมดาของตระกูลพารากอนคิงพวกเขามีรูปปั้นหินมหัศจรรย์ได้อย่างไร มันต้องมีอะไรแปลกแน่ๆ ทั้งสามของคองซี่ แวงเทงเวและซันเฟงบนเวทีดูเหมือนจะเห็นความคิดของทุกคนมานานแล้ว ทั้งสามคนมองหน้ากันและมุมปากก็ยิ้มอย่างพอใจ ฉันยังต้องการให้เราบอกคุณที่มาของรูปปั้นหินหรือไม่ ไร้เดียงสาเกินกว่าจะคิดได้ ให้คุณเป็นเจ้าของรูปปั้นหินเมาไทย แล้วเมื่อถึงเวลาสามสิ่งมหัศจรรย์ของเราเปิดไม่ได้ อย่างไรก็ตาม พูดอีกแล้ว ใครจะคิดว่ารูปปั้นหินที่ไม่ธรรมดาเหล่านั้นบนยอดเขาไทจะมีมนต์ขลังมาก การอยู่เคียงข้างพวกเขาเป็นเวลาสามชั่วโมงจะช่วยปรับปรุงนักสู้ได้โดยตรง ถ้าไม่ใช่ครั้งสุดท้าย เมื่อพวกเขาได้ยินข่าวจากจินหลิง ทุกคนต่างก็ตกใจดังนั้นพวกเขาจึงรีบเสนอให้หาที่ซ่อน เจียงนานไม่สามารถกลับไปชั่วคราวได้ และสถานที่ทิเบตมากที่สุดในภาคเหนือคือเมาไทที่ซึ่งภูมิประเทศมีความยุ่งเหยิงและซับซ้อน และเป็นการยากที่จะหาลีเจียนที่มีผู้คน ห้าพัน คนเข้ามา บางทีชูลิงเซียวสามารถปล่อยให้ชูลิงเซียวเลิกถามพวกเขาได้ ไม่เคยคิดเกี่ยวกับมัน ผ่านไปไม่กี่วัน เย็นจริงสงบและเงียบสงบไม่มีอะไรเกิดขึ้น พักที่ภูเขาไทอีกสามชั่วโมง พวกเขาแอบชื่นชมยินดีและออกไปอย่างกล้าหาญ และเมื่อพวกเขาได้ยินคำสั่งห้ามของคุณหลุน ชูหลิงเซียวพวกเขาก็ตกใจพร้อมๆกันพวกเขาอาจรู้ว่าทำไมพวกเขาถึงไม่ขอให้พวกเขาก่ออาชญากรรม มดจะเคลื่อนไหวอีกครั้งโดยยักได้อย่างไร หนึ่งยับยั้งก็เพียงพอแล้ว พวกเขายังรู้อยู่ในใจว่าพวกเขาไม่เคยกล้าที่จะปลอมแปลงอัตลักษณ์ของลูกศิษย์นั้น เจ้าเด็กทั้งสามเจ้ากำลังคิดอะไรอยู่ เมื่อเห็นคองเซี่ยวทั้งสามคนหลานชายคนโตของเทียนฟางก็อารมณ์เสียขึ้นมาทันใด ท่านไม่ได้ยินผู้เฒ่าถามอะไรหรือ เร็วเข้าคุณไปเอารูปปั้นหินทั้งสามนี้มาจากไหน ทุกคนที่ฉันอดไม่ได้ที่จะทิ่มหูและฉันก็อยากรู้ที่มา อาจจะมีมากกว่าสามจริงๆ คองขอโทษและใบหน้าของเขาสงบ เขาไม่ได้ถามคำถามของหลานชายเทียนฟางในสายตาของเขาเลยและทำให้ดูฟุ่มเฟือยเล็กน้อยพูดอย่างเฉยเมย นี่คือความลับของเทียนเม้นกี่กวนของฉันบอกฉัน ในชั่วพริบตา สีหน้าของทุกคนเปลี่ยนไปอย่างกระทันหัน และทุกคนรู้สึกว่าอุณหภูมิของผู้ชมลดลงอย่างกระทันหัน หลานชายคนโตเทียนฟางรู้สึกไม่มีความสุขในทันทีโดยแสดงท่าทีคุกคามด้วยน้ำเสียงของเขาอย่างเย็นชาว่าเด็กหนุ่มจากตระกูลคงอย่าคิดว่าคุณกำลังจะสร้างพิพิธภัณฑ์แปลกๆแห่งเทียนเหมินด้วยรูปปั้นหินทั้งสามนี้เจ้าช่างไร้ยางอายจริงๆ ผู้เฒ่าไม่สำคัญว่าพวกคุณสามคนจะมาจากตระกูลพารากอนคิงหรือไม่นับประสาชายชราทำลายพิพิธภัณฑ์เทียนเมนวันเดอร์ของคุณ ซุนเฟิงยิ้มและแสดงความรังเกียจยิ้มโดยไม่พูดอะไรสักคำ อย่างไรก็ตามหวังเถิงเหวยตอบกลับอย่างไม่ตั้งใจ ผู้อาวุโสซุนฉันไม่แนะนำให้คุณทำเช่นนี้ไม่เช่นนั้นโชคร้ายก็คือคุณไม่ใช่พวกเรา ดวงตาของฉางซุนเทียนฟางก็ลุกเป็นไฟไอ้หนูพูดอะไร พูดอีกครั้ง ทันใดนั้นบรรยากาศของผู้ชมก็เต็มไปด้วยดาบและโค้งคำนับ ทุกคนยังประหม่าเล็กน้อย แต่พวกเขาทั้งหมดหวังว่าหลานชายเทียนฟางจะไม่ถอยหลังคำขอโทษในตอนนี้บ่งบอกอย่างไม่ต้องสงสัยว่านอกจากสามสิ่งนี้แล้ว ยังมีรูปปั้นหินอื่นๆอีกด้วย พี่ชายคนโตไม่ต้องถามคนสามคนของพวกเขาได้แจ้งให้ฉันทราบถึงทีมราชวงศ์แล้ว ทันใดนั้นก็มีเสียงเบาและกระพือปีกออกมาจากด้านหลังของล็อบบี้ ราวกับเสียงหนึ่งอ่างน้ำเย็นไหลลงบนศีรษะของทุกคน ความคิดนี้จึงปัดเป่าความคิดนี้ออกไปทันที คุณยังคุกคามกลุ่มจักรพรรดิของฉันอยู่หรือเปล่า เสียงนี้ไม่มีน้ำเสียงที่ไม่พึงประสงค์ แต่ทันทีที่คำว่า Royal Group ออกมาทุกคนอดไม่ได้ที่จะก้มหัวลงและพวกเขาไม่กล้าที่จะมีความโลภอีกต่อไป ใบหน้าของหลานชายเทียนฟางก็เปลี่ยนไปอย่างกระทันหันเมื่อได้ยินว่าเจ้าของเสียงเป็นใคร หัวใจของเขาก็เต้นแรงและเขาก็ก้าวถอยหลังไปสองสามก้าวอย่างรวดเร็ว กล่าวด้วยรอยยิ้มว่า ไม่กล้าไม่กล้า ไม่มีใครคาดคิดว่ากลุ่มจักรพรรดิดั้งเดิมจะมาถึงเทียนเม้นกี่กวนก่อนกำหนด ดูเหมือนนะว่า พวกเขายังทำข้อตกลงกับคองเฟง ด้านหลังล็อบบี้ เสียงหายใจไม่ออกดูเก่าไปหน่อย แต่มาต้องเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงในรายชื่อจักรพรรดิมิฉะนั้นฉางซุนเทียนฟางซึ่งเป็นพิกพารากอนอันดับ เก้าสิบหก ในรายการของจักรพรรดิจะแสดงท่าทีหวาดกลัวเช่นนี้ได้อย่างไร หลานชายคนโตเทียนฟางกำลังจะเข้าสู่กลุ่มของจักรพรรดิในฐานะแขกรับเชิญ มาเร็ว แน่นอนมันเป็นดินแดนอมตะ ทั้งสามของคองเฟง แวงเทงเวและซันเฟงมองไปที่หลานชายเทียนฟางและผู้คนด้านล่างรูปลักษณ์ของความกลัวทำให้ใบหน้าของพวกเขาดูเคร่งเครียดยิ่งขึ้น ปัง แต่ทันใดนั้นลักษณะที่น่าเกรงขามอย่างมหึมา ราวกับลมกระโชกแรงระดับ สิบสอง ได้พัดพาผู้ชมไปในทันที ช่วงเวลาถัดไป เงาที่น่ากลัวในชุดสีขาวปรากฏขึ้นจากอากาศบางๆมือข้างหลังพวกเขายืนอยู่อย่างเย็นชาบนเวทีโดยหันหลังให้ผู้คนด้านล่าง สามคอนอไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นโดนบังคับไปในอากาศแล้วด้วยพลังแห่งความหวาดกลัวที่มองไม่เห็น ทั้งคนถูกบังคับติดอยู่ในอากาศจนแทบขาดใจทำให้ทั้งสามขยับแขนขาและหน้าเจ็บปวด และสยองขวัญ เกิดเหตุกระทันหัน ดวงตาของทุกคนเบิกกว้างขึ้นทันใด ในชั่วพริบตา ผู้ชมเงียบ บทที่ หนึ่งร้อยสี่สิบหก คองขอโทษแวงเทงเวและซันเฟงสามคนแต่ละคนเหมือนถูกจับด้วยมือใหญ่ ต่อให้ต้องดิ้นรนแค่ไหนก็ไม่สามารถกำจัดมันได้ ฉากที่อยู่ตรงหน้าฉัน ทุกคนในกลุ่มผู้ชมกระโดดขึ้น ต่อหน้าต่อตาทุกคนมีมือที่สวมชุดขาวสง่ามืออยู่ข้างหลังมีเพียงคนด้านหลังเท่านั้นมองไม่ชัด ไม่มีใครกล้าก้าวไปข้างหน้า แต่ผู้เฒ่าผู้แก่ของราชวงศ์ทั้งหมดและบรรพบุรุษผู้เฒ่าราชาพารากอนต่างก็ตกตะลึง เพราะแค่มองข้างหลังทำไมรู้สึกคุ้นเคย คนที่เซอร์ไพรส์ทุกคนมากที่สุดคืออีกคนที่อดไม่ได้ที่จะโจมตีทั้งสามของคงเสี่ยวโดยตรง คนนี้มันบ้า คองขอโทษทั้งสามคนแต่ตอนนี้พวกเขากำลังสนับสนุนกลุ่มจักรพรรดิทั้งหมดและยังมีอาณาจักรอมตะแลนด์อยู่ด้วย พูดเพียงไม่กี่คำเท่านั้นพิพารากอนราชาแห่งซุนเทียนฟางกลัวที่จะไม่พูดอะไร ชายหนุ่มคนนี้ทำตัวไร้ยางอายจริงๆ นี้เป็นการตบดังในทีมรอยัลนั่นเองค่ะหลังล็อบบี้ เจ้าหนูที่ไหนก็ไม่รู้ดีไม่ดี ไม่กล้ายกหน้าราชสำนักมาให้ข้าวินาทีถัดมามีเสียงตะโกนโกรธทุกคนในกลุ่มผู้ชมรู้สึกได้ เมื่อเกิดแรงสั่นสะเทือนที่ท่วมท้นผู้ชมทันที หากพารากอนยังอยู่ใกล้มนุษย์ได้ ภาพแลนด์อิมมอร์ทัลก็ยิงจากเครื่องบินลำอื่นไปจนหมด มนุษย์ไม่สามารถไปถึงได้และเสียงตะโกนโกรธทำให้ทุกคนรู้สึกหดหู่อย่างยิ่งทรูกี้ถูกส่งไปต่อต้าน รูดมัน ผู้เฒ่าที่สวมชุดกรงเล็บมังกรจากด้านหลังของล็อบบี้ราวกับลูกศรศักดิ์สิทธิ์ระเบิดออกทุกคนรู้สึกได้ถึงความร้อนที่แผดเผาราวกับภูเขาไฟระเบิดและอากาศก็ถูกย้อมด้วยสีแดงแม้ว่าจะก้าวร้าวน้อยกว่าสุพรีมเรียมแต่ก็ทำให้ทุกคนรู้สึกถึงจุดกลับคืนสู่สภาพธรรมชาติ หนึ่งย้ายหนึ่งย้าย ล้วนมีพลังอันน่าเหลือเชื่อ รูม่านตาของทุกคนควบแน่นอย่างดุเดือด ใบหน้าของพวกเขาสั่นคลอนมองดูผู้อาวุโสคนนี้หันฝ่ามือของเขาเป็นกรงเล็บเคลื่อนตัวไปยังเยาวชนที่สวมชุดขาวบนแท่นสูงและระเบิดออกไป ดินแดนอมตะถูกยิง ตัวไหนกั้นได้ ณ ขณะนี้ ชายหนุ่มที่สวมชุดขาวยังคงโบกมือข้างหลังโดยไม่แสดงอาการผันผวนบนใบหน้าของเขา หันศีรษะเล็กน้อยเพื่อเผยให้เห็นใบหน้าครึ่งหนึ่งโดยไม่แสดงอารมณ์ และเหลือบมองเพียงข้างหลังเท่านั้น ในชั่วพริบตา ผู้เฒ่าจากราชวงศ์เห็นว่าครึ่งหนึ่งของใบหน้าของเขา ดวงตาของเขาเกือบจะจ้องมองและผมของเขาก็ตั้งตรงหนังศีรษะของเขาชาและใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความตกตะลึง ทั้งๆที่มีแรงบีบคั้นให้กลับคืนมา เนื่องจากอันตรายจากฟันเฟืองร่างกายของเขาจึงถอยกลับอย่างรวดเร็ว ยืนอยู่บนพื้นด้วยใบหน้าที่น่าสะพรึงกลัว แต่ราวกับว่าเขาเพิ่งเห็นบางสิ่งที่น่ากลัว ร่างกายของเขาก็สั่นสะท้านและหน้าผากของเขามีเหงื่อออก ไม่กล้าที่จะก้าวไปข้างหน้า ทุกคนดูว่างเปล่า ณ ตอนนี้ที่ตำแหน่งของพวกเขามีเพียงเยาวชนที่สวมชุดขาวเท่านั้นที่หันศีรษะเล็กน้อย และพวกเขาไม่สามารถเห็นใบหน้าของพวกเขาเหมือนผู้สูงอายุได้ อย่างไรก็ตาม สถานการณ์อะไรทำให้สภาพแวดล้อมของแลนด์อิมมอร์ทัลที่น่าเกรงขามน่ากลัวเช่นนี้ได้หรือไม่ หลานชายคนโตเทียนฟางก็สับสนเล็กน้อยเช่นกัน เขามีความชัดเจนมากเกี่ยวกับอัตลักษณ์ของผู้สูงอายุ กัวเซียงอเกออาณาจักรอมตะของรอยัลกรุ๊ปหลายสิบคน และบุคคลสำคัญหกอันดับแรกในตอนนี้เด็กหนุ่มที่สวมชุดขาวเพียงหันศีรษะของเขา และใบหน้าของเขาก็เต็มไปด้วยความหวาดกลัว เหงื่อ ทั้งสามของคองเฟง แวงเทงเวและซันเฟงสามารถเห็นเยาวชนที่สวมชุดขาวได้อย่างสมบูรณ์ แต่พวกเขาไม่รู้จักกันเลยจริงๆ คนบ้าอยู่ไหน ผู้เฒ่ากลัวคุณ เร็วเข้า คองเซียนหมดแรงและตะโกนอย่างสิ้นหวังน้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยการระคายเคือง คุณลืมไปว่าพวกเรามีการทำธุรกรรมกับกลุ่มจักรวรรดิเกิดขึ้นหรือไม่ คุณจะละทิ้งผู้มีพระคุณหลังจากบรรลุเป้าหมายแล้ว พวกเขาสัญญาที่มาของรูปปั้นหิน เปิดเผยกลุ่มราชวงศ์ เงื่อนไขคือทีมหลวงต้องปกป้องความปลอดภัยตลอดชีวิต เทียบเท่ากับในอนาคตมีเหรียญทองที่ปราศจากชีวิตจริง ยกเว้นใครจะทำได้ แน่นอนว่านี่คือวิธีป้องกัน ดูคนบ้าจากที่ไหนเลยพยายามจะฆ่าพวกเขากูโอเซี่ยงไม่ได้ทำอะไรเลย ณ ขณะนี้ ด้วยการกระแทก วินาทีถัดมาฉากที่ปรากฏต่อหน้าต่อตาของคงซี่ไม่เพียงแต่ทำให้ดวงตาที่ตกตะลึงของคนสามคนของพวกเขาโผล่ออกมาเท่านั้น แต่ทุกคนที่อยู่ในนั้นก็อ้าปากกว้างและตกตะลึง ฉันเห็นแต่สภาพแวดล้อมของดินแดนอมตะที่สง่างามเท่านั้น นอกจากจะห่างเหินแล้วเขาไม่เหมือนมนุษย์อีกต่อไปและตัวตนของเขามาจากกูโอเซี่ยงแห่งกลุ่มจักรพรรดิ ฉันคุกเข่าลงเพื่อเด็กหนุ่มชุดขาว ผู้บัญชาการรุ่นที่แปดของไบรท์โกนกาดตอนนี้ผู้อาวุโสในชุดสีม่วงของจักรพรรดิกูโอเซี่ยงพบนาย ในชั่วพริบตา ทันทีที่ตัวละครสี่ตัวสุดท้ายล้มลง ผู้ชมก็เงียบได้ยินเสียงหายใจดวงตาของทุกคนเบิกกว้างร่างกายของพวกเขาแข็งทื่อทันที จ้องมองไปที่เยาวชนที่สวมชุดขาวโดยหันหลังให้พวกเขา ใบหน้าเต็มไปด้วยความสยดสยอง ใบหน้าทั้งสามของคองเซียวก็ยิ่งน่ากลัวมากขึ้นไปอีกและร่างกายของพวกมันก็สั่นสะท้าน พวกเขาลืมที่จะต่อสู้ ช่วงเวลานี้ ทุกคนก็ขนลุก พวกเขาตอบสนองแล้ว ทำไมฉันรู้สึกเหมือนเคยเห็นคนหนุ่มสาวที่ไหนสักแห่ง รากดอว่า ข้อห้ามหายไปเกือบเดือน คุณหลุนสั่งห้ามอาจารย์ชูหลิงเซียว ตอนนี้ฉันพบคุณอีกครั้งโดยพระสังฆราชผู้เฒ่าแห่งราชวงศ์ในภาคเหนือ แต่มีความรู้สึกของโลกที่ห่างไกลพารากอนคิง ทั้งหมดล้วนประจบประแจงและไม่กล้าเงยหน้าขึ้นมอง เหตุการณ์ที่เจียงหนานฉากที่น่าสยดสยองพวกเขายังคงลืมไม่ลง สังหารอาณาจักรแลนด์อิมมอร์ทัลมากกว่าหนึ่งโหลในครั้งเดียว ร่วมกับต้าที่เฮาที่ลึกและวัดไม่ได้ การันตีความที่สมบูรณ์แบบสิ่งที่อยู่ยงคงกระพันในโลก มันคือการเกิดใหม่ของตัวละครที่ยิ่งใหญ่ของจักรพรรดิและนี่เท่านั้น แต่พวกเขาสามารถอยู่ในยุคเดียวกันกับข้อห้ามที่น่ากลัวเช่นนี้ได้ ยกเว้นช็อป เหลือแต่ความกลัวจากใจ เทียนเม้นกี่กวนเงียบ ไม่มีใครกล้ากรีดร้องอีกต่อไปคองเฟงแวงเทงเวและซันเฟงไม่กล้ากระพริบตาด้วยความกลัวหายใจเป็นช่วงๆสยองขวัญที่เต็มไปด้วยแขนขาและกรีดร้องอย่างบ้าคลั่งที่ขอบ แต่ไม่กล้าโทร เขากัดฟัน คุณหลุนห้าม ฉันมาหาพวกเขาจริงๆมาจริงๆ แต่ทั้งสามไม่เข้าใจมันไม่ใช่ครั้งสุดท้ายที่ผ่านไป แล้วทำไมพวกเขาถึงมองพวกเขาอีก ล็อบบี้เทียนเหมินกิกวน ไม่มีเสียง ใบหน้าทั้งสามของคงเสี่ยวซี่และริมฝีปากของพวกเขาสั่นเทา ณ ขณะนี้ ภาพเงาเก่าวิ่งเข้าไปในถนนสามสายด้วยความตื่นตระหนก ผมกระจัดกระจายภายใต้สายตาที่ประหลาดใจของทุกคน เขาคุกเข่าต่อหน้าชูหลิงเซียวด้วยความกลัว ก้องฟู่โหลวอ วังกัน ซันจิน หลานชายเทียนฟางและกลุ่มพารากอนคิงทั้งหมดจำได้ทันทีว่าสามคนพวกเขาเป็นสามบรรพบุรุษเก่า แต่แปลก เด็กเหลือขอทั้งสามคนนี้กำลังกินน้ำดีของเสือดาวหรือไม่ กล้ายุ่งกับสิ่งนี้ ก้องขอโทษทั้งสามคนใบหน้าของพวกเขาตื่นตระหนกรูม่านตาเต็มไปด้วยความสยดสยอง และมีร่องรอยของความสับสน พวกเขาไม่เข้าใจ ครั้งสุดท้ายแล้วจริงหรือ ในเมื่อทุกคนอยู่ที่นี่ก็ถึงตาฉันแล้ว เมื่อชูลิงเซียวหันกลับมามองเมื่อทุกคนอยู่ที่นั่นคองเฟงแวงเทงเวและซันเฟงก็ล้มลงกับพื้นด้วยเหงื่อเย็นเยียบอบนใบหน้าและไม่กล้าขยับ ทุกคนในกลุ่มผู้ชมก้มศีรษะไม่กล้าหายใจ กล้าที่จะเอาของที่นั่งนี้ไปสามทายาทโดยตรงของนายความกล้าหาญไม่เล็ก ขอโทษ หวังเถิงเว่ย ซุนเฟิง บทที่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ห้ามคุณหลุนชูหลิงเซียว ชื่อนี้ความสัมพันธ์ระหว่างคนทั้งสองกำลังเป็นที่ฮือฮาไปทั่วประเทศจีน และทุกคนก็รู้ดีว่าทุกคนรู้จักชื่อนี้ ก็เป็นสามัญชน ทั้งหมดควรเข้าใจ ไม่ต้องพูดถึงราชวงศ์ที่พวกเขาสืบทอดมาหลายร้อยปี ก็ยิ่งน่าตกใจยิ่งกว่าที่พวกเขาได้เห็นทีละคน ใครไม่เซอร์ไพรส์ใครไม่กลัว แบกหนักหน้า คุนลุนสโนว์เมลเทนหนึ่งหมื่นเมตรลอยจินลิ่ง เช่นเดียวกับการลอกเลียนตำนานโบราณ ภูเขานางฟ้าเกาหยีเปล่งออร่าศักดิ์สิทธิ์ไม่รู้จบ ปรากฏขึ้นอีกครั้งในโลกทั้งใบตำนานเกี่ยวกับอมตะมีอยู่ทุกหนทุกแห่งตั้งแต่สมัยโบราณและไม่เคยหายไป แต่ใครจะรู้จักอมตะที่แท้จริง วิธีการ ณ จุดนี้คนเดียวใครทำได้ ยินดีต้อนรับนาย ตามรอยหลานเทียนฟางกราบไหว้กราบไหว้บูชา ไม่ว่าจะเป็นพระสังฆราชผู้เฒ่าผู้แก่ในหลวงทางเหนือหรือบรรพบุรุษเก่าของราชาพารากอนทางตอนใต้ของแม่น้ำแยงซีซึ่งโดดเด่นที่สุด มองดูเวทีในขณะนี้เป็นนิรันดร์ในสายตาของพวกเขา สวมชุดสีขาวชูหลิงเซียวทุกคนต่างตกตะลึงแสงของรูม่านตาตัวสั่นและเขาก็ก้มลงอย่างรวดเร็วและคุกเข่าลงบนพื้น ยินดีต้อนรับคุณหญิง รอก่อนยินดีต้อนรับคุณหญิง ในเทียนเม้นกิกวนขนาดใหญ่มีการขอโทษอย่างล้นหลามทั้งสามคนของแวงเทงเวและซันเฟงตะโกนด้วยความเคารพด้วยอารมณ์ที่สั่นเทา ในชั่วพริบตาทั้งสามคนดูเหมือนลูกบอลที่หงุดหงิด ร่างกายของพวกเขาอ่อนลงและใบหน้าของพวกเขาเต็มไปด้วยความสยดสยอง ตอนนี้ในโลก ใครควรก้มหัวทักทายคุณบ้าง ข้อห้ามหนึ่งเดียวในโลกชูหลิงเซียว เมื่อคำทักทายหายไป ในชั่วพริบตา หวังเถิงเหวยทั้งสามคนจากคำขอโทษ หวังเถิงเหวยและซุนเฟิงก็กลับมารู้สึกตัวอีกครั้ง ใบหน้าของพวกเขาซีดเผือดและถึงแม้ร่างกายของพวกเขาจะสั่นไหวอย่างควบคุมไม่ได้ พวกเขาก็คุกเข่าลงบนพื้นก้มหน้าก้มตาอย่างสิ้นหวังและตะโกนขอความเมตตา รูปปั้นหินที่ไม่รู้จักบนยอดเขาไทเป็นของนายต้องห้ามของคุนหลุน ข้อห้ามที่อยู่ข้างหน้าพวกเขา ถ้ารู้ล่วงหน้า ฉันยืมความกล้าไปร้อยครั้งเพื่อฆ่าพวกเขา และไม่กล้าเอาของต้องห้ามของคุนหลุนไป ทุกคนด้านล่าง ไม่มีใครกล้าพูด ในที่สุดพวกเขาก็เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้น เมื่อก่อนผมงง ทายาทสายตรงธรรมดาสามคนของตระกูลพารากอนคิงนอกเหนือจากอัตลักษณ์ที่น่าประทับใจแล้ว ฐานการบ่มเพาะของพวกเขาไม่ได้มากไปกว่าปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ ทำไมพวกเขาถึงมีคุณสมบัติที่จะได้รับรูปปั้นหินลึกลับนี้ ต้นแบบที่แท้จริงที่แท้จริง มันเป็นข้อห้ามในโลก ฉันกล้ามากฉันกล้าที่จะขโมยของจากคนนี้ ฉันอยู่หน้าพระราชวังฮาเดสยั่วยวนใจทำตัวประมาท ยกโทษให้ฉันยกโทษให้ฉันเราจะตอบแทนคุณ ใช่ ใช่เราจะตอบแทนคุณ ขอโทษทั้งสามคนด้วยเหงื่อเย็นบนหัวคนทั้งตัวไม่มีเจ้านายและดวงตาของเขาถูกหลบด้วยความตกใจ เขาไม่กล้าที่จะมองไปที่ชูลิงเซียวโดยตรงเลยความหนาวเย็นที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเต็มแขนขาของเขา เพื่อประโยชน์ของความรู้เดิมของเรา ยกโทษให้พวกเราในครั้งนี้พวกเราจะ คำพูดยังไม่จบ ถูกขัดจังหวะ ชูลิงเซียวจับมือกันไว้ข้างหลังแสงรูม่านตาเย็นชาไม่แยแสกับคองเซียวทั้งสามคนและหัวใจของอีกฝ่ายรู้สึกหนาว เสียงแผ่วเบา มันทำให้ทั้งสามรู้สึกว่าพวกเขาตกลงไปในหลุมน้ำแข็งในทันที และกระดูกทั่วร่างกายของพวกเขาก็สั่นเทา คุณจะคืนมันให้ฉันเหรอ ร่างกายของคงเสี่ยวสั่นทันทีพยักหน้าด้วยความกลัวตัวสั่นทันที ใช่ ใช่ตอนนี้เราจะสั่งให้คนขนรูปปั้นหินกลับไปที่ภูเขาไทและภูเขาไทย ใช่ใช่เราจะให้คนแบกมันกลับไปเดี๋ยวนี้ แวงเทงเวและซันเฟงตัวสั่นอย่างรุนแรงเหงื่อเย็นโคลนออกมาและพวกเขาก็ตกลงอย่างรวดเร็ว ภูเขาไทย รูปปั้นหินสามองมาจากภูเขาไทตั้งแต่สมัยโบราณพื้นเซนของจักรพรรดิหลานชายเทียนฟางตระหนักในทันใดไม่น่าแปลกใจที่เขารู้สึกคุ้นเคยมาก่อน กลับกลายเป็นรูปปั้นหินบนภูเขาไทยที่ไม่มีใครสนใจ ไม่น่าแปลกใจที่ทุกคนไม่รู้ ทุกรูปปั้นหินเมาไทยเคยเป็นอมตะโบราณ ผ่านไปหลายพันปี จิตวิญญาณยังคงมีอยู่ เฉพาะนักสู้ที่ต่ำกว่าขอบเขตสูงสุดเท่านั้นที่สามารถเลื่อนระดับขึ้นได้โดยการยืนอยู่ข้างพวกเขาเป็นเวลาสามชั่วโมง ก่อนที่จะสามารถเข้าสู่มาเที่ยวอาร์ติสได้สถานะของพวกเขาจะสูงส่งกว่าคนธรรมดาเสมอ พวกเขาไม่ได้เกิดในราชวงศ์หรือครอบครัวที่ร่ำรวย ดวงตาอยู่สูงกว่าท้องฟ้าและการปรนเปรอก็คุ้นเคย มันจะเสียเวลาได้อย่างไร ฉันวิ่งไปที่ยอดเขาไทในภูเขาลึกและป่าไม้โดยไม่มีเหตุผลและพักอยู่สามชั่วโมง แม้ว่าในยุคปัจจุบันสกอล่าได้ลากรูปปั้นหินสองสามตัวไปที่ห้องวิจัยเพื่ออำนวยความสะดวกในการสำรวจวัฒนธรรมโบราณ แต่สำหรับคนธรรมดามันเป็นเพียงความเสื่อมโทรมไม่มีอะไรมหัศจรรย์ ได้เกิดเป็นอย่างนี้เรื่อยมา ผ่านไปหลายพันปี ยังไม่มีใครค้นพบความลึกลับของรูปปั้นหินบนยอดเขาไทถ้าไม่ใช่เพราะคงขอโทษหวังเถิงเหมยและซุนเฟิงเจ้าแมวตาบอดพบหนูที่ตายแล้วและซ่อนตัวเพื่อหลบหนี และรูปปั้นหินที่ปัดฝุ่นมานับพันปีก็จะไม่ปรากฏในสายตาของโลก ใบหน้าด้านล่างทั้งหมดตกตะลึงและพวกเขามองหน้ากันดวงตาของพวกเขาเป็นสีเขียวและใบหน้าของพวกเขาก็นึกไม่ถึง รูปปั้นหินภูเขาไทย พวกเขาได้พบกัน คุณสามารถพบเห็นได้เกือบทุกที่ในภูเขาไทจะบอกว่ามีเป็นร้อยหนึ่งนักสู้ที่ต่ำกว่าขอบเขตสูงสุดสามารถเลื่อนระดับขึ้นไปได้ หากพวกเขา แต่เมื่อคิดดูแล้ว มันเป็นการครอบครองของคุนลุน Forbidden Master และทันใดนั้นทุกคนก็ไม่กล้าที่จะโลภแม้แต่น้อย เมื่อเห็นว่าชูหลิงเซียวหยุดพูด การแสดงออกของคงเชอ แวงเทงเวและซันเฟงค่อยๆคลายลงแต่เมื่อพวกเขาคิดว่าเรื่องนี้จบลง พวกเขาก็เช็ดใบหน้าของพวกเขาด้วยเหงื่อเย็นๆเมื่อเขาถอนหายใจด้วยความโล่งอก ประโยคถัดมา ใบหน้าของคนทั้งสามที่หวาดกลัวในทันที ซีดราวกับกระดาษสั่นสะท้านไปทั้งตัว มีอีกอย่างที่นายลืมไปหรือเปล่า น้ำเสียงที่ไม่แยแสไม่ปะปนกับอารมณ์ใดๆแทรกซึมเข้าไปในหัวใจของทุกคนที่อยู่ในขณะนี้ และไม่สามารถช่วยให้หัวใจสั่นไหวได้ ได้เวลาปลอมตัวเป็นศิษย์ที่นั่งนี้แล้ว ลูกศิษย์จอมปลอม นอกจากพระสังฆราชเก่าหลายองค์ในภาคเหนือแล้ว ตระกูลพารากอนคิงทุกคนต่างตกตะลึงใบหน้าเต็มไปด้วยความตกใจ สามคนนี้บ้าไปแล้วเหรอ ยังกล้าทำเรื่องแบบนี้อีกเหรอสามบรรพชนเก่าของคงหวางและซุนที่กำลังคุกเข่าอยู่ดูสับสนและตอบสนองทันทีพวกเขาดูเหมือนการกินเนื้อคนอยู่แล้ว ดวงตาของพวกเขาเป็นประกายและจ้องมองไปที่ทั้งสามคน ก่อนหน้านี้ ปรากฏว่าทั้งสองราชวงศ์ของชีและแทงได้แกล้งทำเป็นศิษย์คนนี้ในภาคเหนือ ฉันไม่เคยคิดถึงสายตรงของครอบครัว และกล้าที่จะทำเช่นนั้น โดนลาเตะหัวเหรอ ชูหลิงเซียวเหลือบมองบรรพชนทั้งสามอย่างแผ่วเบา พูดอย่างเฉยเมย ต้องทำยังไงฉันไม่ควรเตือนคุณใช่ไหม สายตรงของจี้และถัง พวกเขาทั้งหมดตาย บรรพชนเฒ่าทั้งสามของฟู่โหลวอหวางการและซุนจินเข้าใจดีอยู่แล้วว่าต้องทำอะไร ยืนขึ้นและพยักหน้าอย่างรวดเร็ว ไม่มีแววตาใดๆแล้วเดินตรงไปที่แท่นสูง รูปลักษณ์ที่ดูอาฆาตของบรรพบุรุษเก่าของฉัน ทั้งสามของก้องขอโทษสำหรับช่วงเวลาของความตกใจ แขนขาของพวกเขาเย็นชาใบหน้าของพวกเขาตกใจและพวกเขาไม่สนใจสิ่งอื่นใดพวกเขาหน้าซีดด้วยความตกใจและหนีไปทุกทิศทุกทาง จงเมตตาเถิดบรรพชนผู้เฒ่า อย่า ที่โหดเหี้ยมที่สุดคือตระกูลจักรพรรดิ ราชวงศ์ก็ไม่มีข้อยกเว้น ทั้งสามของคองเฟง แวงเทงเวและซันเฟงไม่ได้หลบหนีไปไกลแต่พวกเขาพ่นเลือดจากท้องฟ้าสามครั้ง กระเซ็นไปที่จุดนั้นและล้มลงกับพื้นโดยไม่หายใจสักสองสามลมหายใจก่อนที่พวกเขาจะตาย มีความเงียบรอบๆ นี่คือการตัดสินใจของราชวงศ์เพื่อปกป้องความมั่นคงของเผ่าต่อไป การตายของทายาทสายตรงสองสามคนก็ไม่มีความหมายอะไร แอลมานไม่สำคัญสำหรับชูลิงเซียวมากนัก พูดอย่างเฉยเมย ยกเว้นกลุ่มจักรพรรดิกูโอเซียงที่จากไปทุกคนถอนตัว บทที่หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ทุกคนที่อยู่ข้างใต้มองมาที่ฉันฉันมองเธอโค้งคำนับอย่างรวดเร็วแล้วเดินออกไปช้าๆ เหลือเพียงกูโอเซียง เทียนเหมินที่กวนทันใดนั้นก็สงบเหมือนกลางคืน ชูลิงเซียวนั่งในตำแหน่งตรงกลางหลังจากนั้นไม่นานเขาก็ถอนหายใจเล็กน้อย โลกที่ยิ่งใหญ่จะผงาดขึ้นดินแดนโบราณนี้จะปรากฏขึ้นในโลก คุณพร้อมหรือยัง ฉันไม่รู้ว่ามันเป็นของกูโอเซียงหรือไม่ มันคือใคร กูโอเซียงที่กำลังฟังอยู่นั้นอดไม่ได้ที่จะเงยหน้าขึ้น สับสนและสัมผัสแห่งความสับสนก็ปรากฏขึ้นในดวงตาของเขา โลกทั้งใบปรากฏขึ้นพร้อมกัน คุณหมายถึงอะไร นาย กูโอเซียงถูกขัดจังหวะเมื่อเขาต้องการตอบ แจ้งกลุ่มจักรพรรดิผู้ควบคุมทั้งหมดของไบรท์โกนกาดให้พวกเขามาหาฉันโดยเร็ว ราวกับจะประกาศเหตุการณ์สำคัญ เฉพาะผู้ที่เข้าถึงขอบเขตสูงสุดเท่านั้นที่มีคุณสมบัติที่จะรู้ เฉินเจียนหนานให้เขาไปด้วย แม้ว่าเขาจะไม่รู้ว่าชูลิงเซียวจะทำอะไรแต่กูโอเซียงก็พยักหน้าและจากไปอย่างรวดเร็ว ฐานทัพอิมพีเรียล นี่คือในหอยานจิงอ กูโอเซียงเป็นหนึ่งในอาณาจักรแลนด์อิมมอร์ทัลโหลในโลกและเขากลับไปยังฐานกลุ่มจักรพรรดิในชั่วพริบตา ที่จริงแล้วโดยวิถีของชูหลิงเซียว ทำไมต้องขอให้กูโอเซียงแจ้งให้เขาทราบตราบใดที่คำหนึ่งถูกส่งผ่านไปในอากาศ อย่างไรก็ตาม มนุษย์ก็คือมนุษย์ปุถุชน ต้องมีกระบวนการทีละขั้นตอนสำหรับสิ่งต่างๆ แล้วสิ่งต่อไปจะเป็นตัวกำหนดทิศทางในอนาคตของดินแดนแห่งนี้ ความรู้สึกของพิธี มันยังคงมีความจำเป็น เร็วๆนี้ ลินเทียโฮ ฮารวยและอาณาจักรแลนด์อิมมอร์ทัลมากกว่าหนึ่งโหลรวมถึงพิกพารากอนซึ่งมีตำแหน่งเป็นราชาต่างก็ปรากฏตัว มีคนรู้จักมากมายในหมู่พวกเขา กูชังแก๊งและคนอื่นๆ ได้เห็นเขาแล้วเมื่อเขาเข้าไปในเจียงหนาน เราเพิ่งพบกันอีกครั้งหลังจากผ่านไปสองเดือน กูชังแก๊งและ สิบสอง พารากอนอื่นๆ อยู่ในอารมณ์ที่ซับซ้อนพวกเขาไม่ใช่บรรพบุรุษเก่าแก่ของพารากอนคิงหรือตระกูลอูไพรเซกอริสโตเครติกในวันนั้นเมื่อ สี่ร้อย ปีที่แล้ว พวกเขาเป็นเพียงเด็กหนุ่มน้อยที่มีความสามารถปานกลาง หากคุณไม่ได้พบกับสามีของคุณฉันเกรงว่าคุณจะใช้ชีวิตทั้งชีวิตของคุณอย่างยิ่งใหญ่ ปรมาจารย์เข้าไม่ได้ แต่โดยวิธีการ พวกเขาเกิดในความยากจนและพิกพารากอนซึ่งอยู่ไกลจากโลกนี้มีสถานะที่โดดเด่นและเป็นแขกรับเชิญของกลุ่มราชวงศ์ ดังนั้นฉันจึงสามารถโต้ตอบกับลินเทียโฮอมตะดิน สิบสอง ชั้นและถามเกี่ยวกับศิลปะการต่อสู้ เดือนนี้ฉันเข้าร่วมกลุ่มจักรวรรดิและได้รับประโยชน์มากมาย ตอนนี้ฐานการเพาะปลูกห่างไปเพียงก้าวเดียว คุณจะสามารถเข้าสู่พารากอนที่ไม่มีใครเทียบได้ฉันเกรงว่าชีวิตนี้ยังมีโอกาสทำลายอาณาจักรอมตะ ทั้งหมดนี้ ถ้าไม่มีนาย วันนี้พวกเขาจะยืนบนความสูงนี้ได้อย่างไร กูชังแกงและคนอื่นๆคุกเข่าลงบนพื้นและโค้งคำนับจากนั้นก็ลุกขึ้นยืนข้างๆ นายอยู่ยงคงกระพัน แม้ว่าพวกเขาจะเห็นวิธีการที่ลึกซึ้งและวัดไม่ได้ของไทชิเฮาในวันนั้น พวกเขาไม่เคยหวั่นไหว ล็อบบี้เงียบสงบ ในสายตาคนธรรมดาก็เหมือนเทพเมื่อพวกเขามาถึงชูลิงเซียวพวกเขาไม่กล้าออกอากาศ ถึงมีที่นั่งแต่ไม่มีใครกล้านั่ง อย่างไรก็ตาม คำพูดที่ไม่แยแสที่ตามมาทำให้ทุกคนในลินเทียโฮตกตะลึง ทุกคนนั่งลง เพียงไม่กี่คำ แต่ทุกคนรู้สึกแปลกอย่างอธิบายไม่ถูก เรามักจะพบกับสามีของเธอพวกเขาคุ้นเคยกับการยืนมานานแล้ว นี่เป็นอาณาจักรแห่งความเชื่อมั่นและเป็นความเคารพต่อชายผู้นี้จากหัวใจ แค่วันนี้สามีพูดเป็นครั้งแรกและขอให้พวกเขานั่งลง ทุกคนอดไม่ได้ที่จะยืนจ้องตากัน เขาลังเลอยู่ครู่หนึ่งและจริงใจและหวาดกลัว ชูหลิงเซียวพูดอย่างเฉยเมย นั่งลง ได้ยินสิ่งนี้ ทุกคนรีบแยกย้ายกันไปขุมพลังที่ไร้โลกเหล่านี้มีความงามที่ไร้ขอบเขตภายนอกเปรียบเสมือนนักเรียนชั้นประถม พวกเขานั่งตัวตรงแต่ดูเหมือนขัดกันเล็กน้อย พวกเขานั่งอยู่ที่นั่นทีละคนไม่กล้าพูด ไม่ต้องเกรงใจ ใบหน้าของชูลิงเซียวสงบและน้ำเสียงของเขาอย่างสงบกล่าวว่า ฉันขอให้คุณมาวันนี้เพื่อบอกคุณบางอย่าง โลกจะสว่างไสวคุณต้องเตรียมตัวก่อน อีกไม่นานดาวดวงนี้โลกทั้งโลกจะปรากฏขึ้นพร้อมกัน หลายยุคหลายสมัยตัวละครจากราชวงศ์ต่างๆ คำพูดหยุดชั่วคราว ดำเนินการต่อ ทั้งหมดจะเกิดขึ้นอีกครั้งในโลกนี้ เดิมทีฟังสองสามคำก่อนหน้านี้ทุกคนยังสามารถรักษาจิตใจให้คงที่และได้ยินประโยคสุดท้าย ในชั่วพริบตา ผิวพรรณของทุกคนเปลี่ยนไปอย่างมาก รูม่านตาหดลงอย่างรวดเร็วและขนตามร่างกายก็สร้างขึ้นในทันที ดวงตาทั้งสองเบิกกว้าง เขาจ้องไปที่ชูลิงเซียวด้วยความประหลาดใจ พวกเขา พวกเขาได้ยินอะไร ยุคนี้คนทุกราชวงศ์จะมารวมตัวกัน ทำลายเวลาพื้นที่และละเมิดกฎแห่งการเกิดความแก่ความเจ็บไข้และความตายในโลกมันจะเป็นไปได้อย่างไร ไม่ต้องสงสัยแค่เตรียมพบ ตามคำพูดของชูลิงเซียวเสียงหายใจเข้าเย็นๆดังขึ้นมาจากล็อบบี้ ใครก็ได้ วิธีบังคับตัวเองให้สั่นสะท้านฉันยังไม่สามารถยับยั้งความสยดสยองและความสยดสยองที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนได้ เหมือนกับม้าป่าที่วิ่งหนีจากบังเหียน ตีพวกมันไม่รู้จบและหัวใจของฉันก็สั่นสะท้าน ม่านตาของชูลิงเซียวเงียบมองไปยังที่ห่างไกลสองสามแห่ง สายตาของเขา ดูเหมือนว่าจะผ่านพ้นการกักขังของเวลาและอวกาศ และหวนคืนสู่อดีตในทันทีพร้อมกับร่องรอยของความผันผวนที่แอวเข้ามาในดวงตาของเขา รูปแบบ ห้าพัน ปี ได้เวลาแล้วดอกไม้ก็เบ่งบาน ให้ฉันดูอย่างใกล้ชิด เมื่อโลกทั้งใบปรากฏขึ้นมารวมกัน พวกมันจะสร้างดอกไม้ที่คล้ายคลึงกันหรือไม่ หมื่นปี หนึ่งแสนปี ชูลิงเซียวยังไม่ได้บอกว่ามีเพียง ห้าพัน ปีแห่งการล้อเล่นในโลกทั้งหมด แต่เขาต้องดูว่า ห้าพัน ปีจะมีประสิทธิภาพหรือไม่ นี่เป็นครั้งแรก แต่ไม่เป็นไรมีครั้งที่สอง ลินเทียโฮและคนอื่นๆกังวลและเศร้า ถ้าใช่ มีความสง่างามและความสง่างามที่หาที่เปรียบไม่ได้นับไม่ถ้วนในประวัติศาสตร์ เมื่อปราบอำนาจแห่งยุคแล้วกี้ก็ปรากฏอยู่ในโลกนี้แผ่นดินจีนเมื่อถึงเวลาพวกเขายังสามารถรักษาเสถียรภาพได้เฉพาะกับราชวงศ์ของพวกเขาเท่านั้น จักรพรรดิจะดำรงอยู่ด้วยและพ่อของเธอก็เช่นกัน ชูลิงเซียวเหลือบมองลินเทียโฮเบาๆดวงตาของหลังเบิกกว้างในทันทีและการหายใจของเขาก็เปลี่ยนไปรีบๆทุกคนที่อยู่ข้างล่างอ้าปากกว้างหนังศีรษะชาและใบหน้าของพวกเขาช่างเหลือเชื่อ การต่อสู้กับจักรพรรดิเป็นตัวละครที่ยอดเยี่ยม อีกด้วย ดวงตาของทุกคนแทบจะระเบิดออกมาด้วยความประหลาดใจ ดังนั้นพวกเขาจึงรู้สึกสบายใจขึ้น แค่ ตั้งแต่สมัยโบราณจักรพรรดิผู้มีความสามารถและใจกว้างจะสงบสุขได้จริงหรือ พวกเขานึกภาพไม่ออกจริงๆว่าโลกจะเป็นอย่างไรในอนาคต ชูลิงเซียวลุกขึ้นและพูดอย่างเฉยเมย ก็ฉันบอกแล้วไงฉันก็ต้องไปเหมือนกัน ทุกคนลุกขึ้นยืนขึ้นทีละคน ลินเทียโฮรีบถาม ท่านเจ้าจะไปไหนท่านอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีสามี กระพริบตาของเขา ภาพเงาของชูลิงเซียวหายไปจากสายตาของทุกคน เทียนเม้นกี่กวนมันเย็นชาและเงียบ พวกเขาไม่รู้ว่าชูลิงเซียวไปที่ไหนแต่เมื่อพวกเขาคิดถึงตอนนี้ลินเทียโฮไม่สามารถดูแลอะไรได้อีกเขารีบยืนอยู่ตรงกลางและสั่งกลุ่มจักรพรรดิทุกคนในไบรท์โกนกัดด้วยใบหน้าเคร่งขรึมอย่างยิ่ง แจ้งสมาชิกอย่างเป็นทางการทั้งหมดให้ไปที่นิกายโบราณที่ซ่อนอยู่ในประเทศจีน เพื่อที่พวกเขาจะต้องไปถึงฐานทัพก่อนวันพรุ่งนี้ เราถูกแบ่งออกเป็นสองทีมหนึ่งทีมแจ้งต่อราชวงศ์อิมพีเรียลและอีกทีมแจ้งครอบครัวพารากอนคิงคำพูดของลินเทียโฮไม่เสร็จเลย แต่ทุกคนเข้าใจว่าพวกเขาจะเผชิญกับโลกแบบไหน ไม่มีใครดูแลตัวเองได้แค่รวมพลังและเผชิญหน้ากับอนาคต ค่ำคืนมาถึงแล้ว ยอดเขาไทย เงาหนุ่มค่อยๆลุกขึ้นฐานการเพาะปลูกได้เข้าสู่ผู้เชี่ยวชาญด้านสภาพอากาศแล้ว ชายหนุ่มมองรูปปั้นหินด้วยความสับสนและตกตะลึง อะไรคือที่มาของรูปปั้นหินเหล่านี้ โลกจะมีสิ่งนี้ได้อย่างไร และเขาไม่เห็นมัน รังสีของแสงเหมือนดาวตกส่องผ่านและบินเข้าไปในจักรวาลอันกว้างใหญ่ บทที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ภายใต้ค่ำคืนอันมืดมิดสำหรับเย่แฟนซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ของ Cultivation World และจักรพรรดิที่มีเกียรติเขารู้สึกว่าอารมณ์ของเขายังไม่สมบูรณ์แบบตั้งแต่เขาฝึกฝนร่างกายทองคำหนึ่งร้อยจางในโลก Cultivation World และประสบความสำเร็จ Undying และ Inextinguishable สภาพจิตใจที่กว้างใหญ่ที่บันทึกไว้ในหนังสือโบราณที่ปราชญ์โบราณทิ้งไว้นั้นเป็นนิรันดร์และแตกต่างกันเพียงเล็กน้อยเท่านั้น เขารู้ว่านี่เป็นผลจากการเป็นคนธรรมดาบนโลก ดังนั้นเขาต้องกลับมายังโลกและสร้างชีวิตแรกขึ้นใหม่เพื่อที่เขาจะได้มีโอกาสได้รับการเลื่อนตำแหน่งให้เป็น Ancient Immortal และไปถึงจุดที่อยู่ในส่วนลึกของจักรวาลท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาวโอมอนสเตอร์ที่มีมานานนับพันปี ใช่ เขากลับมาที่นี่ในวันนี้และกลับมายังภูเขาไทซึ่งนำเขาเข้าสู่โลกแห่งการเพาะปลูก เมื่อเขามองดูอีกครั้งด้วยความรู้อันยอดเยี่ยมของจักรพรรดิแห่งโลกแห่งการเพาะปลูก เขาก็พบว่าภูเขาไทเป็นสถานที่ที่จักรพรรดิแห่งโลกได้ถวายเซน เคยเป็นโดโจอมตะ เหอเย่ฟาน เจ้าโลก ฉันไม่เห็นภูเขาไทโดโจเลยเมื่อมามีที่เดียว ภูเขาไทโดโจ กำเนิดอมตะโบราณ การดำรงอยู่ของโบราณในระดับเดียวกับมอนสเตอร์เก่าในส่วนลึกของท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาว แต่ทำไม แสนจะเหงา การดำรงอยู่นิรันดร์เหล่านั้นหลังจากการล่มสลายสำนักจะสูญเสียความเป็นอมตะและค่อยๆผุกร่อน รูม่านตาของเย่แฟนค่อยๆกว้างขึ้นเป็นเพราะเขาเคยเป็นจักรพรรดิแห่งโลกแห่งการเพาะปลูกผู้ปกครองแปดทิศและนิกายโบราณนับไม่ถ้วน ในขณะนี้หนังศีรษะของเขาสั่นเล็กน้อยและใบหน้าของเขาเคร่งขรึมอย่างยิ่ง โลกมีความสยองขวัญที่ยิ่งใหญ่ เป็นเวลานานบนยอดเขาถ้าอย่างเงียบๆภายใต้คืนที่มืดมิดก็มีเสียงสั่นที่น่าตกใจออกมาเต็มไปด้วยความตกใจและความสับสน เมื่อโลกการเพาะปลูก นิกายโบราณใดๆที่มีมรดกนับพันปีบันทึกว่าโดยพื้นฐานแล้วโลกนั้นเป็นดาวเสียที่รั่วไหลโดย spiritual ที่อย่างน้อยหนึ่งหรือสอง True Immortal ปรากฏขึ้นและ Ancient Immortal อื่นเป็นไปไม่ได้ อมตะโบราณคืออะไร ตัวละครโบราณสามารถอธิบายความมหายากของมันได้ เป็นตัวละครที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์โบราณที่อยู่ยงคงกระพัน แต่ตอนนี้มีอะไรผิดปกติ โลกไม่เพียงแต่โค่นล้มสถิตินี้สัญญาณทั้งหมดบ่งชี้ว่ามี Ancient Immortal สัตว์ประหลาดเก่าแก่ที่มีท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาวอยู่ยงคงกระพัน รูปปั้นหินภูเขาไทเหล่านี้ มันน่าประหลาดใจยิ่งกว่า Cultivation World เป็นไปไม่ได้ที่จะปรากฏสิ่งที่น่าตกใจเช่นนี้ แต่มันเกิดขึ้นบนโลกในสายตาของผู้คนนับพันบนท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาว มันเหมือนกับดวงดาวรกร้างที่มีคนพื้นเมืองอาศัยอยู่ อยู่แค่สามชั่วโมงก็ขึ้นระดับต่อไปได้ ดวงตาของเย่แฟนเบิกกว้างงงงวยและใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความตกใจ เขาต้องใจเย็นลง เรื่องนี้มันเป็นไปไม่ได้เลย แค่คิดเกี่ยวกับมัน รู้สึกเหมือนเป็นความลับที่ไม่สามารถจินตนาการได้ เมื่อมันแอร์ตกออกทุกเชื้อชาติในท้องฟ้าที่น่าสะพรึงกลัวจะจับตามองโลก เย่ฟานส่ายหัว นอกเหนือจากสิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้คือการเพิ่มฐานการเพาะปลูกโดยเร็วที่สุด คราวนี้การตัดสินใจสร้างใหม่และกลับมาเป็นทางเลือกที่ชาญฉลาดโดยพิจารณาจากสถานการณ์ปัจจุบัน เกิดโอกาสที่ดีซ่อนอยู่ ต้องได้รับมัน คิดเรื่องนี้ เย่ฟานนั่งไขว่ห้างอีกครั้งและถือร่างกายสีทองที่ไม่มีวันดับขององค์การฝึกฝน นี่คือวิธีการฝึกฝน ห้า อันดับแรกในดวงดาว ตั้งแต่รู้ว่าโลกได้ให้กำเนิด Ancient Immortal เขามีลางสังหรณ์ที่แข็งแกร่งมาก เขาจะลุกขึ้นในโลกที่ถูกทำลาย เย่ฟานของฉัน ไม่เพียงแต่ข้าจะต้องฝึกฝนในท่า Ancient Immortal ที่นี่เท่านั้น แต่ยังต้องโจมตีอาณาจักรที่สูงกว่า กลายเป็นเจ้าเหนือหัวที่แท้จริง แข่งขันในดวงดาวและครองสรวงสวรรค์ ยอดเขาไทย ลำแสงริบหรี่ที่อัปโหลดจากร่างกายของเย่แฟนทีละภาพป่าลึกของเมาส์ไทยทั้งหมดราวกับกำลังเข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงที่ตกต่ำถูกย้อมเป็นสีทอง ร่างกายสีทองที่ไม่มีวันดับของเย่แฟนถูกกำหนดแล้ว แค่คืนเดียว ได้รับการปลูกฝังให้ First Layer เพื่อเลื่อนระดับเป็น Peerless Paragon ซึ่งหมายความว่าเย่แฟนเคยทำหน้าที่เป็นจักรพรรดิแห่ง Cultivation World เขาเปลี่ยนเป็นใครก็ได้จากคนธรรมดาไปเป็น Peerless Paragon ในชั่วข้ามคืนและแผ่ขยายออกไปสู่ความรู้สึกที่สมบูรณ์ในโลก คืนหนึ่งผ่านไป มันเป็นตอนเช้า แต่เย่ฟานไม่พอใจอย่างยิ่งกับความเร็วของความก้าวหน้า รู้สึกขมวดคิ้วและรู้สึกว่าโลกยังห่างไกลจากโลกแห่งการเพาะปลูก ดูเหมือนนะว่ารูปปั้นหินเหล่านี้จะมีประโยชน์เฉพาะภายใต้ขอบเขตสูงสุดเท่านั้น การรั่วไหลของ Spiritual Ki เป็นความเสียหายร้ายแรงต่อโลก ฉันยังต้องหาให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เอิร์ธสาเหตุที่ Ancient Immortal ถือกำเนิดขึ้น เย่ฟานลุกขึ้นและเตรียมจะออกจากภูเขาไทเขาหันศีรษะและเหลือบมองรูปปั้นหิน ส่ายหัวซึ่งน่าเสียดาย ท้ายที่สุดมันเป็นดาวเสียเปล่า แม้ว่าจะมีความลับซ่อนอยู่มีเพียงเขาเท่านั้นที่รู้เมื่อเขาใช้โอกาสของโลกสถานที่แห่งนี้ยังคงอยู่ในสายตาของท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาว แอร์ละมันเป็นดินแดนที่แห้งแล้งเป็นดาวที่มีแต่คนพื้นเมืองเท่านั้นที่สามารถอาศัยอยู่ได้ แม้ว่าเขาจะเกิดในแผ่นดิน ฉันเป็นมนุษย์มากว่า ยี่สิบ ปี อย่างไรก็ตามเมื่อเทียบกับพันปีที่ใช้ในโลกแห่งการเพาะปลูก มันเป็นเพียงหยดเดียวในมหาสมุทร เมื่อเขาได้เห็นโลกที่สดใสอย่างแท้จริงเท่านั้นเขาจะเข้าใจว่าเขาเป็นเจ้าของโลกมากแค่ไหน ทุกคนบนโลก อำนาจฆราวาส ราชวงศ์จักรพรรดิ ในสายตาของผู้ทรงอำนาจซึ่งมองเห็นท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวจริงๆ แม้แต่มดก็ยังด้อยกว่าจุลินทรีย์ หลายพันปีต่อมา เหอเย่ฟานยังคงยิ้มอย่างภาคภูมิใจบนท้องฟ้า และโลกยังคงเป็นดาวที่ไร้ประโยชน์ในจักรวาลอันกว้างใหญ่ เผ่าพันธุ์มนุษย์เป็นเพียงของเล่นที่ทำให้ท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาวและทุกเผ่าพันธุ์ขยะตามต้องการ ทั้งหมด ส่วน ท้ายที่สุด Earth Ancient Immortal ได้กลายเป็นดินเหลือง ในที่สุดเย่ฟานหันศีรษะอีกครั้งดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจที่เป็นของจักรพรรดิแห่งโลกแห่งการเพาะปลูก มองลึกเข้าไปในภูเขาไทโดโจจ้องมองไปที่รูปปั้นหินทุกรูปพูดอย่างเฉยเมย ในที่สุดนี่จะไม่ใช่ยุคของคุณนี่คือยุคของฉันเย่ฟาน มันไม่ใช่ความเฉยเมยที่ไม่แยแสมากนัก แต่เป็นน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความเหนือกว่า เต็มไปด้วยการดูถูกโลก ปัง แต่ในวินาทีถัดมาเขาก็พูดจบ ในท้องฟ้ายามเช้าการกลายพันธุ์เกิดขึ้นในชั่วพริบตา และกลายเป็นสีดำสนิทยืนอยู่บนยอดเขาที่มองเห็นที่ไกลๆและเริ่มระเบิดเสาแสงที่ทะยานขึ้นไปในท้องฟ้า ดอกบัวทองคำพุ่งออกมารัศมีศักดิ์สิทธิ์ปกคลุมเหมือนเสียงคำรามของมังกรศักดิ์สิทธิ์ ลำแสงจำนวนนับไม่ถ้วนที่ส่องผ่านท้องฟ้า รูปภาพย่อยจำนวนนับไม่ถ้วนปรากฏขึ้นในเวลาและพื้นที่นี้ มีคนถือง้าวดาบคู่ หมื่นจังแห่งความภาคภูมิใจ ต่อสู้กับฮีโร่ทั้งสามคนเดียว มีคนถือยันทหารโบกมือใหญ่ทหารนับล้านออกมาและเมืองถูกกวาดล้างในทันที ผู้คนจำนวนมากขึ้นมีดาบใน สิบสี่ รัฐ ความหมายของแสงดาบนั้นเหมือนกับการผนึกสวรรค์ภายใต้ดาบเล่มเดียวเช่น Sword Immortal ผู้คนนับล้านกระจัดกระจายเถ้าถ่านและควันกระจายในทันที จักรพรรดินุ่งห่มมังกรพูดคุยหัวเราะขบขันขบขันไปทั่วโลกอยู่ยงคงกระพันสำหรับยุคสมัย ท่านครับผมรออยู่ ดูเหมือนนะว่าจะทำลายแม่น้ำสายยาว จากอดีตอันไกลโพ้นมันไม่ใช่จินตนาการในสายตามันเป็นเนื้อหนังและเลือดจริงๆแล้วฉันก็เดินออกไป ในชั่วพริบตา ใบหน้าของเย่แฟนเปลี่ยนไปอย่างกระทันหันดวงตาของเขาเบิกกว้างและคนทั้งหมดของเขาก็โง่เมื่อเขากลับมารู้สึกตัวดูเหมือนว่าเขาจะได้เห็นมันแม้แต่ในโลกการเพาะปลูกแม้แต่ในส่วนลึกของท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาว มันเป็นไปไม่ได้ที่จะเห็นความสยองและความสยดสยองบนใบหน้าของเขา ไม่มีประเด็นที่เป็นของการเพาะปลูกของจักรพรรดิแห่งคัลติเวชั่นเวิลด์สูญเสียการควบคุมตนเองอย่างสมบูรณ์และกรีดร้อง เป็นไปไม่ได้ เป็นไปได้ยังไงเนี่ย ย้อนเวลาและความโกลาหลที่ผกผัน มันจะเป็นเวลาและพื้นที่โกลาหลผกผันในตำนานได้อย่างไร ในเวลาเดียวกัน จักรวาลอันเยือกเย็นและเงียบสงบ บนดวงจันทร์ที่สว่างไสวซึ่งมนุษย์สามารถยืนอยู่บนชุดอวกาศหนาๆเท่านั้นมีชุดขาวอยู่ข้างหลังคนคนนั้นในเวลานี้เฉยเมยมองมาทางโลก ทุกประเทศในต่างประเทศได้จัดตั้งสถานีดาวเทียมขึ้นในอวกาศ ฉากนี้ถ่ายทำทั้งหมด ช่วงเวลานี้ การแสดงออกของผู้บริหารระดับสูงจากต่างประเทศก็เปลี่ยนไปในทันที และในที่สุดพวกเขาก็นิ่งเงียบราวกับประติมากรรมดินเผาที่แกะสลักด้วยไม้ ตกตะลึง จนถึงเวลาอันยาวนาน พรสวรรค์ทั้งหมดตอบสนองและจากนั้นก็เกิดความตกใจอย่างมาก พระเจ้ามีมนุษย์อยู่บนดวงจันทร์ ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยพระเจ้า